เฮ้ย ไอ้นี่ ไอ้เหี้ยนี่ จะให้กูได้เก็บสองมึง เฮ้ย โอ้ย วิ่งวิ่งวิ่งจับ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะไอ้เหี้ย อู้ภาพสวยงามคมกริบเลยนะครับรามเหรอปากรามเหรอ เอ็งซ่าเหรอ เอ็งซ่าเหรอ โอ๊ย เอาละครับทุกคนเราก็จะพามาประกอบคอมเซตสีขาวดำเรียบดำดูดสเปคสุดแรงกันอีกแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ประกอบคอมตู้ปลาไปนะวันนี้ก็คล้ายๆคอมตู้ปลาแหละ แต่มันจะเป็นแบบเคสทรง tower นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนประกอบเสร็จเนาะว่ามันจะสวยงามแค่ไหน เอาละเดี๋ยวเราจะมาเริ่มประกอบคอมกันเลยนะครับ เมนบอร์ดตัวนี้ก็เป็นเมนบอร์ดตัวคุ้มนะครับ เป็น ASRock B60M Pro RS นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น B60M นะครับ อัปเดต BIOS รุ่นล่าสุดสามารถใส่กับ CPU Intel 73 ได้ เดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นนะว่าเมนบอร์ดตัวนี้เด่นตรงไหนบ้างนะครับเฮ้ยอย่างแรกเลยมีไฟ RGB ที่ขอบมุมขวาล่างนะครับ แล้วก็มีระบบเสียง Nahimic สมจริงนะครับ สามารถปรับโหมดได้ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมดูหนังฟังเพลงนะ สามารถปรับได้ตามใจชอบเลย มี Heatsink ในการระบายความร้อน SSD M.2 ให้ด้วยนะครับทำให้ M.2 เย็นความเร็วอ่านเขียนจะไม่ค่อยตกนะครับ รองรับ Hyper M.2 ด้วยนะครับ Gen 4 X4 นะครับ เร็วแรงอีกหนึ่งสล็อตก็เป็นรองรับ Gen 3 X4 แล้วก็รองรับ M2 SATA นะครับ ต่อมาครับ ตัวนี้ก็รองรับเคสที่มี USB Type C ด้านหน้าเคสนะครับ มีพอร์ตให้ด้วย แล้วก็ภาคจ่ายไฟครับ 8 เฟสก็เพียงพอต่อการใช้กับ CPU Core i5 Gen 13 ที่ไม่ได้ลงท้ายด้วย K นะครับ แล้วก็มีซอฟต์แวร์ Polychrome RGB สามารถปรับไฟ RGB สามารถ sync ไฟ RGB ได้เต็มระบบเลยนะครับ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังก็จะมี USB 3.2 Gen 1 2 พอร์ตนะครับ แล้วก็ตัวนี้อีก 2 พอร์ต ตัวนี้ก็เป็น USB 2.0 ปกติ สามารถต่อจอแยกได้ 2 หน้าจอ ระบบเสียง 7.1 Intel Gigabit LAN รองรับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับ สล็อตการ์ดจอก็เป็น PCIe 4.0 นะครับ แล้วก็รองรับการ์ด Wi-Fi ในกรณีที่เราใช้ CPU ที่ไม่ได้ลงท้ายด้วยตัว F เดี๋ยวเราจะมาแกะ unbox กันเลยครับผมนะ ลองเอามาใส่กับ CPU เลย ตัวนี้ก็จะเป็น Black IO ส่วนนี้ก็สาย SATA หรือว่า Hard Disk นั่นเองนะ แล้วก็มีน็อตขัน M.2 มาให้ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็มีหนังสือคู่มือ มีน็อต M.2 อีกแล้วนะครับ แกะมาก็จะเจอเมนบอร์ด ถ้าเจอการ์ดจอนี่น่าจะแปลกแล้วทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเมนบอร์ดกันใกล้ๆเลยครับ ใส่แรมได้ 4 แถวครับ มี sink ระบายความร้อนภาคจ่ายไฟหนาๆเลย แล้วก็นี่ครับก็เป็น heatsink ระบายความร้อน M.2 สล็อตการ์ดจอเสริมความแข็งแรง ตัวนี้เอาไว้ใส่การ์ด Wi-Fi ตัวนี้ไว้ใส่เสียบการ์ดเสียงการ์ด capture การ์ดแลนอะไรได้หมดเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ชิปเซ็ตระบายความร้อน แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อ RGB ที่เสียบ CPU fan water pump ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่เสียบ Type C USB 3.0 นี่ก็เป็นที่เสียบ M.2 อีก 1 จุดนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่อง CPU เพื่อที่จะเตรียมใส่กับเมนบอร์ดกันเลยครับ CPU ที่ใช้ก็เป็น Intel Core i5 รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ Gen 13 i5 13400F ตัวนี้มี 10 Core 16 thread ถ้าเทียบกับตัว Gen 12 Gen 12 จะมี 6 Core 12 thread นะครับ แน่นอนว่าตัวเนี้ยดีกว่านะครับ ในเรื่องของการตัดต่อการ render สามารถทำได้ไวกว่า รองรับการประมวลผลหลายหน้าต่างได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ clock speed ก็ค่อนข้างสูงเลย ตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด Gen 13 เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยปั๊บ นี่มาของใหม่มือหนึ่งทุกชิ้นนะครับ ถ้าใครสนใจสั่งประกอบคอมตามงบ หรือว่าคอมแต่งสวยนะ ก็ทักมาหาป๊อกได้เลยนะครับ จัดให้ได้หมด ขอแค่มีงบนะครับ มาบอกไอ้ป๊อกได้เลย จัดให้ได้นะ หรือว่าอยากได้แอดครับ ผมอยากให้ป๊อกทำคลิปผมลงช่องก็ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวจัดให้เลยนะนี่ก็เป็นตัว CPU นะครับ ส่วน stock cooler เราไม่ได้ใช้นะ เราจะใช้เป็นชุดระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ เสริมความสวยงามให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ครับ เอาไว้ติดหน้าเคสก็ได้ หรือว่าเอาไว้ติดหน้าตู้เย็นก็ได้เช่นกันนะครับ ต่อมาแล้วก็มาติดตั้งแรมกันเลยนะครับ แรมก็จะเป็น 16 กิก bus 3200 นะครับ เป็นแรมมาตรฐานเล่นเกมทุกวันนี้นะครับ Apacer Nox นะ ก็ถือว่าเป็นแรมที่ดีมีคุณภาพราคาไม่แพง นี่ใช้เป็นคูณ 2 นะครับแอดก็ประกอบให้ลูกค้าบ่อยนะ ตัวนี้ของดีมีคุณภาพราคาไม่แพงครับ โอเค เดี๋ยวเรามาติดตั้งเลยนะครับ เราก็กดสลักปุ๊บปุ๊บนี่เราก็วางลงไปแบบนี้ แล้วเราก็กดลงไปมันจะดังชุบนี่1ตัว 2 ตัว ทีนี้เราก็มาติดตั้ง SSD M.2 กันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมี heatsink ระบายความร้อนมาให้เราด้วย แล้วก็อัน2 ยกขึ้นมานี่ก็จะ มีพลาสติก ป้องกันซิลิโคนก่อนแล้วก็แกะออกจากนั้นเราก็เอา SSD M2 มาใส่ครับวิธีติดตั้งก็ ง่ายแสนง่ายเสียบเข้าไปปั๊บ แล้วก็วาง ขันน็อตกลับไปที่เดิม เอาละหลังจากที่เราเตรียมเมนบอร์ดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาติดตั้ง power supply ครั้งแรกนะที่แอดป๊อกมา แกะ supply ให้ดูนะครับไม่ใช่ว่าครั้งแรกสิก็คือไม่ได้มาแกะ supply ให้ดูนานแล้วนะครับเพราะว่าติดตั้ง power supply มันติดตั้งไม่ได้ยากอะไรก็เลยข้ามไปนะครับเพื่อประหยัดเวลาแต่นี้อ่ะแอดป๊อกอารมณ์ดีก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็น power supply ตัว700 วัตต์นะครับโอ้โหจ่ายไฟแบบเหลือเฟือนะอนาคตอัปเกรด CPU แรงๆพวก i7 การ์ดจอพวก 4070 อะไรพวกเนี้ยก็ยังใช้ได้นะครับมีมาตรฐาน 80 พัทประหยัดไฟแล้วก็ตัวนี้ก็จ่ายไฟนิ่งเสถียรนะครับยี่ห้อไว้วางใจได้ครับผมระดับโลกนะครับ Silverstone นี่ครับของใหม่แกะกล่องนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยก็อยู่ในถุง bubble อย่างดีเดี๋ยวขอตัวไปแกะก่อนดีกว่าไหม นี่ครับหน้าตา supply ก็ จะเป็นประมาณนี้ครับผม700 วัตต์ Silverstone สายก็จะเป็นสายถักเฉพาะตัว 24 pin นะครับสวิตช์แล้วก็เปิดไว้นี่ครับอันนี้เปิดนะอันนี้ปิดเปิดไว้ พัดลม วางไว้ข้างล่างนี้นะแล้วก็เอาใส่เข้าไป ครับโอเคเดี๋ยวไอ้ป๊อกไปขันน็อตก่อนแล้วเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับทีนี้เราก็เอาเมนบอร์ดมาใส่เลยนะครับ เราติดตั้ง Back I/O ก่อนนะนี่แล้วก็ ลองวางลงไปแล้วเราก็ ลองขยับเล็งรูน็อตดีๆนะครับเมื่อ รูน็อตทุกอย่าง ตรงเรียบร้อยแล้วนะโอเคแล้วก็ ผมจะเสียบสาย24 pin เลยเคสนี้เป็นเคส Montech รุ่นใหม่นะครับออกแบบมาได้สวยงามหรูหรามากในราคาเป็นมิตรภาพนะครับอ่ะต่อมาแล้วก็เสียบสายไฟเลี้ยง CPU ครับ8 pin เสียบปั๊บอ่ะต่อมาเดี๋ยวป๊อกจะทำการเสียบ พวกสายไฟต่างๆนะครับพวก front panel USB แล้วก็ Audio นะแล้วเราก็จะมาติดตั้งตัว ชุดระบายความร้อนด้วยน้ำเราก็มาเตรียมชุดน้ำเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นของ Tsunami นะครับราคาประหยัดนะจุดเด่นก็มีไฟ RGB ตรงพัดลมนะครับแล้วก็จะมี ไฟที่อยู่ตรงแกนกลางนะครับจะดูแบบเป็น3มิติเนาะแล้วก็ ตรงกลางครับผมเหมือนมีรูปฟินิกซ์อยู่นะครับแล้วก็จะมีไฟ RGB มองลงไปก็เหมือนเป็น3มิตินะครับรองรับ CPU ที่ใช้ไฟประมาณ200 วัตต์ได้เลยนะเดี๋ยวเราจะ มาดูกันว่าจะระบายความร้อนได้ดีแค่ไหนพอแกะออกมาปุ๊บ เขาก็จะประกอบพัดลมมาให้พร้อมเลยนะครับประกอบพัดลมมาให้พร้อมเลยพร้อมติดตั้งก็คือจับใส่บอร์ดแบบนี้ได้เลยนะแล้วก็ วาง ชุดน้ำแบบนี้เป๊ะเลยนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งตัวชุดน้ำกันเลยครับเคส Montech Air ตัวนี้นะครับจะไม่มีแบบฟิลเตอร์ที่เป็นแม่เหล็กนะอันนี้ก็คือจะเป็นแบบเหล็ก มาเลยเราก็ขันแล้วก็สไลด์ออกแบบนี้ วับแล้วก็มีพื้นที่ในการติดตั้ง ชุดน้ำค่อนข้างหลายหลายระดับเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถขยับติดข้างนอกข้างในก็ได้นะครับสามารถติดตั้งชุดน้ำ3ตอนได้เราก็สายพัดลมสาย RGB ใส่เข้าไปก่อนครับ มีช่องในการ ร้อยสายต่างๆก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ ค่อยๆประคองเข้าไปนะ ปึ๊บ ทีนี้เราก็ติดตั้งชุดน้ำได้เลยโดยที่เรา เอาน็อตมาขันนำร่องก่อน1ตัวมันจะได้ ติดตั้งง่ายๆนะครับประคองไว้ก่อนหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งชุดระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วนะครับเราก็มาหยอดซิลิโคนนะครับไอ้ป๊อกอัปเกรดเป็นซิลิโคนอย่างดีให้เลยนะครับ MX4 นะครับซิลิโคนระดับโลกนะก็จะระบายความร้อนดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ คุณภาพซิลิโคนเนี่ยมันจะเหนียวหนึบแล้วไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะครับใช้งานได้นานมากๆเลยนี่ถ้าใครสนใจก็มีจำหน่ายนะครับตอนนี้จัดโปรอยู่จาก290คิด250รวมส่งนะครับถ้าสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผมกับซิลิโคน MX4 ฟรีส่งนะครับมีปลายทางด้วยเอาละหลังจากนี้นะครับเราก็จะมาติดตั้งตัวบล็อกน้ำกันทีนี้เราก็จะมาเตรียมประกอบเลยนะครับเดี๋ยวป๊อกเล่าอะไรนิดนึงนะก็คือตัวฐานของตัวชุดน้ำซึนามิเนี่ย มันไม่มีตัวล็อกอะไรเลยนะครับคือมันวางแบบวางเฉยๆเลยอะ จริงๆควรจะมีสติกเกอร์แบบแปะด้านหลัง backplate ให้หน่อยเพราะว่า มันประกอบคนเดียวค่อนข้างลำบากนะครับแต่ก็มีความเชี่ยวชาญความสามารถนะครับก็คือตัวเคสเนี่ยก็วางใส่กล่องแล้วก็เอากล่องที่มันเล็กหน่อยเอามาดันตรงนี้ไว้นะครับมันก็เลยทำให้แอดบ็อกสามารถประกอบคนเดียวได้อย่าง คล่องแคล่วว่องไวนะครับสะดวกสบายโดยที่ไม่ต้องอาศัยคนช่วยเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันอันนี้แอดบ็อกทำให้ คนดูได้ดูเลยนะครับนี่อ่ะทีนี้อย่าลืมนะครับอย่าลืมอันนี้ก็แกะ ตัว พลาสติกที่อยู่ตรงฐานตัว ปั๊มน้ำออกด้วยนะครับ แกะเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ เราก็ เคลียร์สายไปข้างหลังหน่อย แล้วก็วางแบบนี้ โอเคเดี๋ยว ขอปรับสายก่อน หลังจากนั้นนะเราก็เอาน็อตมาวางนะครับแต่มัน โอ้โหวางยากหน่อยนะสงสัยต้องข้างบนก่อนว่าข้างบนมันแน่นสุดละข้างบนหมุนได้โอเคมีตัวช่วยพยุงแล้วมันก็ง่ายหน่อยนะครับดุลด้านหลังไว้นะครับดุลด้านหลังไว้ แต่ก็ต้องเดี๋ยวคลายน็อตตัวบนก่อนเพราะมันยึดแน่นเกินไปหน่อยตัวไขควงเข้าช่วยนะครับ มันจะได้ดันด้วยขันได้ด้วยเนี่ย ความสามารถพิเศษโอเค ทีนี้ก็ ง่ายสะดวกแล้วทีนี้ขันไม่ต้องแบบแรงมากนะครับเพราะว่าฐานของตัว ชุดน้ำซึนามิมันเป็นพลาสติกขันแรงมันจะแตกแตกแล้วมันจะขันไม่ได้เลยนะครับมันจะยึดไม่อยู่เลยต้องเปลี่ยนใหม่เลยนะ อ่ะตึงๆมือก็พอไม่ต้องแบบฝืนอะไรขนาดนั้น ทีนี้ก็ขันน้ำร่องก่อน ทีแล้วก็ขันได้เลย ฟ้าบเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาประกอบการ์ดจอกันเลยนะครับหลังจากที่แอดป๊อกไม่หมกมุ่นกับการเก็บสายแล้วก็เสียบสายไฟต่างๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะไม่ว่าจะเป็นสายไฟเมนบอร์ดแล้วก็สายไฟชุดน้ำ sink ไฟ RGB ทั้งระบบเรียบร้อยแล้วก็พร้อมกับติดตั้งพัดลม ระบายความร้อนนะครับเคส Montech Sky 2 ตัวเนี้ยจุดเด่นก็คือจะแถมพัดลมตัวนี้มาให้นะครับก็คือจะดูดลมจากข้างใต้นะครับผมข้างใต้ก็จะเป็นแกงรังผึ้งทั้งหมดเลยก็จะดูดลมเย็นขึ้นไปเป่าการ์ดจอนะครับซึ่งเป็นเคส แรกๆเลยนะที่ทำแบบนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับใครที่อยากได้เคสระบายความร้อนดีก็ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นทางลมเข้านะครับลมก็จะเข้ามานี้เข้าเข้าเข้าแล้วก็เป่าอัดออกไปตรงนี้ผมก็เป็นการวางทิศทางลมที่ดีมากๆนะใครอยากได้ก็ บอกแอดป๊อกได้นะครับมีเคสให้เลือกหลายแบบ ถ้าอยากได้แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับมีทั้งสีดำนะสีดำสีขาวสีฟ้ามีหมดเลยซึ่งสวยงามแล้วก็ดูหรูหราราคาไม่แพงครับผมราคาจะตกอยู่ราวๆ 2,000 กว่าๆนะครับ เดี๋ยวเรามา แกะการ์ดจอกัน ไม่ออกว่ะเล่นตัวเล่นตัวชึบนี่ขอใหม่มือหนึ่งนะครับครับ อึ๊บอึ๊บ เอ้า เฮ้ยมันออกยากจัง เรียบร้อยแล้ว ปั๊บวางไว้นี่ ตรงกล่องก็จะเขียนว่า GeForce ปั๊บนี่มันมีพวกกันกระทงกระแทกต่างๆนะครับ นี่ โอเค 4060 เล่นเกมปรับสุดทุกเกม แล้วไม่มี สติกเกอร์ให้เราแกะบ้างเหรอไม่มีเลยแล้วอ่ะมาดูหน้าตาใกล้ๆกันนะครับนี่หน้าตาก็เป็นแบบนี้พัดลม2ตัวนะครับออกแบบมาได้สวยงามนะครับดูแบบมีเหลี่ยมมีสัน เขียนว่า GeForce นะตัวนี้มีไฟ LED สีขาวตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ backplate เสริมความสวยงามแล้วก็ป้องกันคราบฝุ่นต่างๆลงแผงวงจรนะแล้วก็ ในส่วนของฟินระบายความร้อนก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับต่อหน้าจอแยกได้4หน้าจอโอเคเราก็ มาติดตั้งกันเลยครับติดตั้งกันง่ายๆดื้อๆแบบนี้แหละนะครับเสียบเข้าไป นี่เรียบร้อยครับทีนี้เราก็ต่อเนื่องกันเลยเสียบสายไฟเลี้ยงการ์ดจอปั๊บเนี่ยจะเสร็จแล้วนะทีนี้เราก็ขันน็อตยึดการ์ดจอก็เป็นอันเสร็จเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปดู intro สวยๆกัน